แล้วไดโนเสาร์มันกินลูกไหมคะ
ไม่ได้เขาคาบ
เหรอ เขาคาบทำไมเขาถึงคาบอะคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่ามัน บางทีเขาอยาก อุ้มไม่ใช่ไหมไดโนเสาร์ไม่ได้ชีวิต อันนั้นน่ะคือ raptor
อืม
raptor ไม่มีแขน
อืม
มันต้องคาบ
อื
อืม
ม
มันต้องคาบดูนี่นั่นแต่ T-Rex อะมีแขน
อ๋อชัวร์
อืม
แสดงว่าต้อง อุ้ม
อ
โอ้
ื
โอเคค่ะยายเพิ่งรู้ค่ะ
ม มันมีอ่ะ
ถ้าเป็นเพื่อนนะ
อืม
ถ้าเป็นเพื่อนมันนะมันต้องเกาะอยู่ในหลัง
อืม
ชีวิตมันไม่เหมือน
อื
อื
ม
ม
มันเป็นคนละพันธุ์กัน
คนละพันกัน
เห็นตัวนี้ไหมเห็นตัวนี้กระโดดมาไหมหนึ่งสองสามตัวนี้เป็นอีดี้ลีดูลีแต่พันธุ์ไม่เหมือน
อ๋อนี่ได้ยินเสียงอะไรกระโดดมาไหม อ๋อ